ทางขึ้น เช้านี้
เมื่อคืนไม่มีลมนะ เช้ามามีลม ดีแล้วล่ะ เมื่อคืนไม่มีลมอะ ขนาดไม่มีลมนะ โอ้โห ใส่เสื้อ3ตัว กางเกง2ตัว ถุงเท้า ถุงมือ ผ้า2ผืน
นี่เสื้อ3ตัว
<laughs>
ถุงมือ1ถุงเท้า2ชั้น ถุงเท้า2ชั้นตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ถอดเลย
<chuckles> อื้อฮือ อะไรจะขนาดนั้น
เงินได้
ไปค่ะ เช้านี้หลังจากกินกาแฟกันเรียบร้อย คนละแก้ว2แก้ว เราก็จะไปดู ลานกางเต็นท์แต่ละ จุดกันที่นี่ เจ้าที่บอกว่ามีลานกางเต็นท์อยู่2จุด ตรงนี้ จะเป็นด้านหน้าเนี่ย จะเป็นลานกางเต็นท์จุดที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน จุดที่1
ทางเข้ามาอยู่โน่น
มีจุดคัดกรองเห็นไหม มีเจ้าหน้าที่มีจุดคัดกรองเมื่อเช้านะ เขามีอบรมเจ้าหน้าที่กันด้วยนะ แอบได้ยินมา ว่าให้คัดกรองนักท่องเที่ยวแบบไหน มาจากจังหวัดอะไร รถทะเบียนอะไร ถามประวัติซักประวัติแล้ว แล้วก็เช็คอุณหภูมิ แล้วก็ ให้ล้างเจลด้วยนะ ให้ล้างมือด้วย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แนะนำทุกอย่างเลย คือดีมาก คัดกรองแบบ ละเอียดมากค่ะ อาจจะช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะ ของเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย อันนี้เราก็เข้าสู่เขต ลานกางเต็นท์ จุดที่1
ลานจอดรถ
เนี่ยเราจะออกข้างล่างลานจอดรถเนาะ ร่มรื่นดีมันเป็นป่า มันเป็นต้นสนอะ ไต่ระดับขึ้นไปด้วยนะ โอ้ ถือว่าโอเคเลยร่ม รื่นเย็นสบายไม่พลุกพล่านไม่ แออัดอะ คือช่วงนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้เราเว้นระยะห่างนะ มันก็นักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ได้แออัดอะไร อากาศก็ดี
วันนี้วันที่1 มกราคม 2564
ข้างหน้าเต็นท์นู่นมันจะเป็นริมลำธารนะบัง มันจะเป็นน้ำลำธาร เดี๋ยวเราขากลับเราไป พาไปดู
ห้องน้ำ
เอาในห้องน้ำโอเค ตรงที่เรากางอ่ะหน้าที่ทำการอ่ะไม่มีห้องอาบน้ำนะ มีแต่ห้องน้ำ ต้องอาบน้ำก็ถ้าจะอาบน้ำมาตรงนี้แหละ
บนนี้ก็กลาง
โอ้ย ต้นไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เงียบสงบ ลองไปดูริมน้ำกัน
ไป นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานเนาะลายพรางทหารนี่ กลางรอนักท่องเที่ยว มีไฟด้วยนะไฟทาง
ใช่
ไฟแสงสว่างโอ้โหดูที่ข้างในก็น่ากลาง ลองดูริมน้ำไหม
ต้องตรงนี้หน่อยนึง
บังเราต้องมารอบสองแล้วแหละตรงนี้หน้ากลางมากเลย เนียนมากเลย นี่ สถานที่กางเต็นท์ คือพื้นที่ส่วนรวมเพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนสัมผัสธรรมชาติในมุมสงบหากท่านใดต้องการจะมาเปลี่ยนสถานที่ กินเหล้าร้องเพลงเสียงดังและเป็นการทำลายบรรยากาศของบุคคลหมู่มาก รบกวนท่านออกไปเที่ยวนอกอุทยาน ที่สามารถรองรับกิจกรรมดังกล่าวได้ ด้วยความขอบคุณอุทยานแห่งชาติเขาค้อ พบเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมหรือมีข้อเรียก ร้องเรียนโปรดติดต่อ ตามหมายเลขข้างล่างนั้นเลยนะคะ24 ชั่วโมงด้วย24 ชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่เรารับสายนะคะถ้า ไม่ปฏิบัติตาม กฎระเบียบที่ต้องอยู่ร่วมกันนะคะ โทรแจ้งได้เลยเจ้าหน้าที่บอกแต่เจ้าหน้าที่บอกจริงๆนะคะเมื่อคืน
ไปทิ้งขยะ
ไปดูริมน้ำอยากเห็นริมน้ำมากเลย นั่นนี่ไง นี่ไงนี่ต้นไผ่โอ้โห
เงียบนู่นทางโน้นก็เข้าไปได้อีกมั้ง
โอ้ย คือดีแต่เมื่อคืนเรามาดึกเราก็เลยไม่รู้ว่า จะ
สงบมากเลย
อ๋อ ถ้าใครเต็นท์เป็นเล็กๆเนาะ สบายเลยเนี่ยริมน้ำ
บรรยากาศดูลม
ต้นไผ่
ดูลม เช้านี้9 โมงกว่ายัง14 องศาอยู่
โอ้โห ตรงนี้สงบมากเลยนี่ถ้ามาเป็นครอบครัวนะบันเทิงเลยเนี่ย จอดรถก็ใกล้ๆเลยนะ รั้วธรรมชาติ กิ่งไผ่แห้งๆ เดี๋ยวเรามาชมบ้านพักกันนะคะไม่รู้ว่าเขาเปิดเปล่า อ๋อมีคนอยู่ป่ะหรือเขาทำความสะอาด
ไปกันหมดแล้ว
หมดแล้ว มาห้องพักค่ะนอนได้สบายเลยอ่ะ
ดูต้น
คือดีอ่ะมีกาแฟ มี2 เตียง
โอเค
เจ้าที่ เขาทำความสะอาดอยู่ ก็คือนักท่องเที่ยวกลับกันไปแล้วมีน้ำอุ่นด้วยนะ ลำธารไปถึงนู่นเลยอ่ะ โอ้
ข้างในนี่ก็มีบ้าน
มีบ้านพักอีก
สงบดีจังที่เราไม่เคยเข้ามาเนาะ
ใช่ใช่เพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาค้อมันอยู่ทางไหนอุทยานเขาค้อ พอเราจะไปทุ่งแสลงหลวงเราก็เห็นไง แล้วก็เข้ามาแค่ป้ายอ่ะ เราไม่เคยเข้ามาข้างในเลย
นี่ก็บ้านพักเขาเนี่ย
นี่ก็บ้านพัก ไปดูสินี่อีกหลังนึงข้างๆกัน เราไปสำรวจ ดู อันนี้น่าจะหลายห้องอยู่นะ เนี่ยริมลำธารเลยอ่ะแต่ไม่รู้น้ำลึกป่ะนะ
นี่ไม่ใช่เขาใช้
ใช่ แต่ไม่ได้มีคนพักแล้ว เขากลับไปแล้ว ขอดูหน่อยนะคะ อุ้ยนั่นน่ะต้อง 3-4 เตียงนะบัง เปิดได้นี่ โอ้ อย่างนี้หลังเท่าไหร่ไม่รู้เนาะอย่างนี้ น่าอยู่มากเลย ขอบคุณค่ะ ที่ไม่ว่าเรา <laughs> ก็สำรวจ เดี๋ยวก็ไปลานกางเต็นท์ที่2บ้านพักเยอะอะ บางไว้เราแอบเรามากันบ้างไหม ไม่ต้องกางเต็นท์อะ ไม่ต้องกางเต็นท์แอบมาบ้างไหม มาพักผ่อนจริงๆอะ แล้วยังมีนักท่องเที่ยวอยู่มั้ง
อันนี้บรรยากาศตามหน้าฝน
มีทางออกเปล่านะมีกั้น เกรสเฮาส์เหรอบัง อ่านว่าเกรสเฮาส์ใช่ไหม บ้านพักเกรสเฮาส์ กัลปพฤกษ์ลูกว่า
ภาษาบ้านเกิด
เหรอ <laughs> นี่เรา มีสามีต่างชาติแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไม่เห็นรู้ตัวมาก่อน นี่เป็นด้านพักไอ้บ้านพักค่ะด้านบนนะคะมองเห็นวิวภูเขาแบบ ไกลๆนู่นเลย เยอะมากเลยเมื่อคืนน่าจะเต็มทุกหลังอ่ะเดี๋ยวตอนเช้านี้ทยอยออกแล้วพอไปเที่ยวต่อเพราะยังมีเวลาอีก 2-3 วัน น่าอยู่มากเลยบ้านพักเขาอ่ะ
ในป่านั่นก็บ้านพัก ไม่รู้ของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ไม่รู้แต่มันเป็นลานกว้างมากเลยนะ นี่ต้นไผ่อะไรไม่รู้เนาะสวยชอบแบบเนี้ยไผ่ใบละเอียดมากเลย นี่ก็อีกหลัง
ต้นไผ่หรือต้นไม้รวก
เหรอไม้ลูกใหญ่ไปปะ ก็ไม่รู้ นี่ก็อีกหลังหนึ่งนะ โอ้มาปาร์ตี้กันเนาะ ดูดิ
นะ นี่
สวยมากเลยเนี่ยอันเนี้ย
หลังละเท่าไหร่ไม่รู้หนักมาก
ไม่รู้เหมือนกัน ดูในเพจเขาก็ได้มั้งเขาคงมีอยู่
ไม่รู้เขาเรียกไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม่ใช่ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม้ไผ่
แต่ไม่รู้ไผ่
ต้นไม้ต้นใหญ่มาก
ไม่รู้ไผ่อะไร
ต้นไม้ต้นใหญ่มาก บรรยากาศปีใหม่ปีนี้หนาวสมใจ
แต่ไม่สมใจตอนที่ พบไม่พร้อมเนี่ย โอ้ยลมเสีย
อุปกรณ์กันหนาวไม่พอยังพอ
<laughs>
ถุงเท้าสองชั้นเสื้อสามชั้น
จริงๆอ่ะมี จริงๆเราอ่ะมีแต่เราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้เพราะเราเอามาทีไรเราก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์สักทีหนาว เอ้ยไม่หนาว ปีนี้ไม่เอามา เป็นไงล่ะ หนาวสะใจกันไป
ถุงมือก็เอาไม่อยู่
โอ้โหสุดยอด
ความเย็น อินทนนท์ยังไม่หนาวเท่านี้
อินทนนท์อ่ะเวลาเนี้ย ร้อนแล้วนะ
ร้อนแล้ว ร้อนแล้วเมื่อวานเราลงมาจากอินทนนท์ตอนเนี่ยร้อนจ้า
แต่นี่ยังหนาวอยู่เลย คืออะไร ไป เดี๋ยวเราพาไปชมลานกางเต็นท์
อีกลานหนึ่งลาน
อีกลานหนึ่งเป็นลานที่2พาไปชมห้องน้ำนะคะด้านบนที่เรา ใกล้ๆกับบ้านพัก เรายังไม่ได้มาเข้าตรงนี้เลยอันนี้เป็นห้องน้ำชาย
ดูห้องน้ำชายก่อน
โอ้โหอย่างสะอาดอะค่ะ โอ้
มีฝักบัว
สะอาดมาก
นี่สำหรับ
ผู้
คนชรา
คนชรา ผู้พิการ
ผู้พิการ
ดูดิ
น้ำ
มีพรมเช็ดเท้าทุกห้องเลยอะ โอ้โหบางเดี๋ยวเราขึ้นมาอาบน้ำดีกว่าน่าอาบมากเลย สุดยอดเลยดูดิ ฝักบัวมีอ่างมีฝักบัว มีโถฉี่ มีกระจกส่องหน้าด้วย เหมือน พี่คะที่เขาเพิ่งทำเสร็จไปเนี่ยน้ำเช็ดถูยังสะอาดอยู่เลย ส่วนมาเราจะพามาดูห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำผู้หญิง ด้านในนะคะ ไม่แตกต่างกัน นี่สะอาดมากขอบอก ดูค่ะ ดูซิน้ำแรงไหมคะ อือหือเย็นปะ โอ้เย็นค่ะ ชุดๆด้วย ห้องนี้ก็จะเป็น ห้อง ผู้สูงวัยนะคะแล้วก็ผู้พิการนะคะ ดูมีฝักบัวด้วย มีแขวนผ้าเรียบร้อยเลย สะอาด เนาะ ไปข้างในก็จะมี4ห้อง มี เป็น นั่งยองนะคะ มีฝักบัวเหมือนกัน นะคะ นี่ก็จะเป็นชักโครกค่ะ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ไม่มีฝักบัวนะคะ ห้องหนึ่ง โอ้โหเยอะมาก นี่จะมืดๆหน่อย อ๋อ คือดีอยู่ค่ะ ไปค่ะ
ลานกางเต็นท์มันเป็นวงกลมนะลานกางเต็นท์
ใช่ วงกลมซ้ายขวาตรงกลางเป็นบ้านพัก ซ้ายขวาเป็นลานกลาง แต่ที่มันเนียนเนาะมันไม่เทไง
บรรยากาศนู่นข้างล่างนู่น บนก็ดีข้างล่างก็ดี
มันดีคนละแบบไงมันดีหมดเลยอะ แต่คนไม่ค่อยมากางกันเป็นเพราะอะไรแนะนำเลยนะคะ
เดี๋ยวคนละ
แนะนำเลยค่ะมาเลยค่ะนอนเขาค้อ1คืน อายุยืน
หมื่นปี
10,000 ปี <laughs> นี่เราก็จะอายุยืนไปอีก10,000 ปีแล้วค่ะ แนะนำเลยค่ะมาค่ะ อยากให้มาค่ะ เราจะรู้ว่าสวยจริงอะไรจริง
ที่เราขับเลยไปเลยมา
เลยมาเลยไป <laughs> ไม่ได้คิดจะแวะเข้ามาชมเชย แล้วทางนี้แวะเข้ามาก็อ้าวติดใจอีกแล้ว ต้องมาใหม่อีกแล้ว
ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนี่
จะไม่ซีเรียสเนี่ยตรงนี้ก็กางได้
บนโน้นเดี๋ยวเราขึ้นไปชม
พระตำหนัก
พระตำหนัก
เขาค้อ
เขาค้อ อยู่ตรงข้ามกันเลย วิวสวยมากข้างบนเคยมาหลายครั้งแล้ว นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำตรงที่ทำการ ที่จุดบริการนักท่องเที่ยว
ทางเข้า อุทยาน จุดคัดกรอง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ขึ้นไปดูไหม นักท่องเที่ยวค่ะ
นะครับ
กระโถนมีต้นไม้ดอกไม้อะไรบ้างที่นี่
ถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องค่ะร้อยไม่ต้องถอดค่ะ โอ้
มาดูต้นค้อก่อน
ไหนต้นอ๋อเหมือนต้นตาลเลยโหสูงมาก โอ้โหสูงกว่าภูเขาอีก
<laughs> เออสูงกว่าภูเขาอีกต้นค้อ
<laughs> นี่อันนี้ภูเขานะอันนี้ต้นค้อนะ
ไหนภูเขา
นี่ไงภูเขา
สันเขา
สูงกว่าภูเขา
สูงมาก มาดูกันเลยครับมาดูกันเขาค้ออุทยานแห่งชาติ
<laughs> ดูดิ นี่เห็นไหม ต้นค้อ เป็นปาล์มขนาดใหญ่ เป็น
ตระกูลปาล์ม
ตระกูลปาล์ม อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอิน พระตำหนักเขาค้อ นอน1คืนอายุยืน1ปีนะคะ เรามานอนละ2คืน เราก็อายุยืน2ปีค่ะ ข้างในนี้จะเป็นจุดชมวิว พระตำหนักเขาค้อ ค่ะ ตรงนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ จุดชมวิว พระตำหนักเขาค้อ วิวกว้างมากเลยอะ เห็นกว้างมากเลย เขาบอกว่ามองเห็นวัดผาซ่อนแก้วด้วยเหรอ นู่นไง ไกลๆนู่นเลย อ๋อ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะมี
ลานกลางเต็นท์ได้
ลานกางเต็นท์ได้ ยาวๆไปเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็มีบ้านพักด้วยเป็นเหมือนเป็นเรือนแถวอ่ะ2ชั้นมี2หลังนะข้างหลังข้างหน้านี้แล้วก็ ข้างหลังอีก2ชั้นทั้ง2อันเลย แต่ราคานี่นะ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะเรายังไม่เจอเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้เดี๋ยวถ้าเราเจอเจ้าหน้าที่เราถามให้นะคะ ว่าราคาห้องพักอยู่ที่เท่าไหร่แต่ค่ากางเต็นท์แน่นอนแหละคนละ100ต่อคืนต่อคน
โอเค
โอเคเราเดินไปดูตรงนู้นกัน